สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูย่าพานะคะ ได้อะไรบ้างนะคะ ลุยสวนป้าอรนะคะ มาดูค่ะ
สดไปจักถุงสองถุงก็พอ
เฮ้อ
เอาพี่เขียวว่าเขาบริสั่งเขาก็
จักแล้วเก็บไปก็จักว่าเพิ่นสิเอาอยู่
แล้วแหละบ่จะเก็บได้คำบอก
บ่
เอาผสมจังซี่เลย
อันนี้บ่จะเก็บมาเมื่อกี้นี่ จะย่างเก็บเบิดหรอไป
ไม่ก็ว่าเบิดอยู่บ่เบิดคักออก
บ่ คอยสิว่าอันหน่วยแดงๆเนี่ยเลือกตากแดดไว้คอยว่าแม่
ไม่เขาเจ้าก็อยากมาแยงเนาะพวกเขา
อัน
คืออะไร
<laughs>
เก็บจังพี่ยึดไว้มันก็กินบ่ทันเนาะ
อันคอยว่าอันเก็บหน่วยเฮิมๆเนี่ยไปให้เพื่อนแน่หน่วยลักษณะแบบนี้นะแม่นี่ <laughs> หน่วยลักษณะแบบนี้ คนเขามักซื้อกินนะ
ไผ
เนี่ย
จังว่าหันละ
หน่วยลักษณะแบบนี้นะเขาเจ้ามักซื้อกินนะ อันหน่วยแบบแดงๆแบบนี้เฮานั่นตากแดดไว้นี่ตากแดดไปเลยนี่ ไปถ้าขัวเวลามันแห้งเนาะเฮาก็ขัวเฮ็ด พริกขัวได้เลยเผ็ดขึ้นยังนี่เด้อค่ะเด้อคุณ FC
เอาก็แม่นอยู่หันละ มันบ่หลาย
เผ็ดจะได้มาพริกยาผ้านั่น
เลือกออกเขาจะอยากซุกน้ำอันนี้ก็ได้เอาปนยังเสียล่างมือ อันนี้ก็มะนาวนี่มันคงเลย เอาไปไว้เฮิงกระดำไป
อัน แบบลักษณะแบบนี้ล่ะที่ย่าข่อยอยู่นครพนมเพิ่นตากแดดก็ได้นี่เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะแม่เพิ่นตากใส่แบบแผ่นสังกะสีเพิ่นน่ะ มันแห้งมาแล้วเพิ่นก็คั่วเฮ็ดมักพริกคั่วนี่แหละแม่
จังว่า
แม่อุ้ยสมพรแม่อุ้ยสมพร
เอาไปตากแดดมันก็ มันสุกกันหลายตัว
ย่าป้าออนอยู่นครพนมแม่ลุงเพชรก็ชื่อสมพรเด้อค่ะเด้อ ชื่อจริงแล้วก็ชื่อย่าสมพรนะคะ เป็นแม่ย่าป้าออนนะคะแม่ลุงเพชรนะคะ ที่เฝ้าบ้านให้ป้าออนอยู่ที่นครพนมนะคะ
เขาเจ้าก็อยากสุกน้ำแต่ว่าปนไปนี่ล่ะมันบ่ได้ขายก็เอามาเลือกตาก
เลือกออกเลยแดงๆนั่นตากแดดเท่านั้น
อันนี้มันพริกตำหงแต่ว่ามันแจงอ่ะ
ใส่เบิ้ง
ไม่ต้นเดียวอยู่
ใส่
เพราะเป็นโรคเป็นไข้
อ๋อ
มันก็ละพันอยู่ได้อันนี้กับหมกพริกเกลือ นี่พริกเกลือ พริกมันก็หลายพริกอันนี้พริกตำหง แดงเข็ม มันทำงาน อันเหลืองมันก็บ่เบิดแล้วคิดว่าให้มันสุก เก็บไปเรื่อยๆให้มันสีแดงแน่นะ เนี่ยเจ้าแรกก็สั่งอยู่ มาเขานี่เด้อคนว่า บ่ซื้อก็เอาไว้สตากตัว เออ อันนี้มันพริกกันนั่นพริกตำหง พริกเขียว อันนี้มะนาวอันนี้ ก็ตากแดดไว้ต้องเป็นยัง
อัน
ไป
นี้จะเลือกออกบ่นี่ใส่ถุงนี่หรือว่าจังได
เออ เลือกออก อะไรเป็นยัง มันที่ได้มัน ก็ตากแดดไว้
ตากแดดไว้คือข่อยเว้าอะไรแม่ เออ
ขัวมันก็บ่งามมันดับ
มันหักกันเป็นผิวอีกจังหนึ่งได้แม่เอ้ยเวลามันแห้งแล้วก็ได้วะ มันก็จะออกเหลืองๆได้แม่เอ้ยมันก็บ่ได้ดำได้ เออ
เอาไปตากแดดไว้ มัน ต้องหากัน เก่า มันเป็นพวงแบบนะวะ อาช่วงนี้มันกลายเป็นพวงแบบว่าเป็น เอาไปขายเขาเจ้าก็ว่าอ้าวมันสีแดงบ่มีบ่ก็ว่า
อืม
แต่ว่าเอาผสมไปนี่แหละ
อืม
คืออันจุ่มอีนางงามเพิ่นเอาจะพริก อ่อนหั่น
อืม
เอากระตากไว้ปนบดเอา อะไรไป ตากงานนั่น
อันนี้กับมักแตงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เออยังพันไปเก็บหมกเกลือ
เออมะเขือนหลายแม่เขาเห็น
ใส่ถุงอยู่พันจะขายแค่เกลือเกลือ
มักแตงเด้อนี่มักแตงกะ หน่วยมันบ่งามปะอ่อนกันย่างเก็บไปให้บักไปให้อันนั้นเนาะค่ะเนาะไปให้ไก่กินเบิดแล้ว อันนี้คือว่าย่าเพิ่นไปเก็บมาเนี่ยคือจังเหลือจากปะอ่อนเก็บมาให้ไก่แล้ว แตงบ่งามพ่อแม่พี่น้องมันเป็นแมงนะ
เกลือ มันเป็นจังซี่
หน่วยจังซี่ก็
มันสิ
เดี๋ยวป้าออนก็สิไปให้ไก่กินแล้วนี่ ย่าเฮากินบ่ได้ดอกมันเป็นแมงแล้วนี่ หน่วยจังซี่ก็ได้
เขาก็บ่สั่งหยังเลย
บ่แม่นหยังดอกป้าออนสิเอาไปให้ไก่น้อยกินเนาะค่ะเนาะ ไก่น้อยมันมักกินค่ะ
มะกล้วยออกมาพุ่น
ยัง ว่าเป็นหยังเดี๋ยวสิเข้าไปอยู่ เก็บมักทั่วมักทั่วงิกมักทั่วงอมาให้ไก่กินกะไก่ก็กินดีดี เอออันนี้เอาไปให้เขาลุงพลตำเด้อเบเด้อ
เออ
เออเพราะว่า
จะปุ้ยไปใส่อยู่
เจ้าบ่ไปหาลูกเจ้าบ่สนะอยู่หน้าห้วยเลิกเขาเจ้ากำลังไถนาเอากาย
แข็งกัน โอ้ยเข้าเจ้าไปแล้วพุ่น
ฮะ
ไอ้บิ๊กว่า
ไผว่า
พุ่นไปพุ่นน่ะ
ไผว่า
ไอ้บิ๊ก
ไอ้บิ๊ก
เออ
บิ๊กใด
บิ๊ก
เฮ้อ
บิ๊กติ๊กเลย
บิ๊กลิกติกน้องบักอีนูนี่นะบ่
อืม
อ๋อมันมาใส่
มานี่เลย
มันมานี่
เออ
มันมาหยัง
มันมาขอเงิน 20 บาทไปกินเตี๋ยว
โอ้ยบักบิ๊กลิกติกอะนะ มาขอเงินน้ำเจ้า
นี่มันจะไปหาบ่อมบ่
โอ้ ย
มันว่าเขาจับไว้พุ่น
เขาเจ้าไปใส่
ไปเบิกไปยังเพิ่นมองดิน
บ่โอ้ย คอยแล้วว่ามันเพิ่นอยู่หน้าหอยเลิกเดี๋ยวคอยว่าคอยสิไปซื้อน้ำไปให้เพิ่นกินอยู่
มาแล้วเพิ่นไปพุ่นแล้ว
อ๋อ คอยแล้วว่าคอยสิไปซื้อน้ำแข็งปั่นไปให้เขาเจ้าผู้ละถ้วยละถ้วยอยู่
ยายอ่อนมันละว่าเพิ่นนั่งอยู่เฮือนมันก็แก่
เออ
ยายไม่หาบ่อม
เออ
มันขี่รถมอเตอร์ไซค์เขานะ
เออ
เขาสิแจ้งมันไปนั่นตัว
เออ
ไม่หาบอกจะอม
เออ
มอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
บ่แม่นดอกว่าไปฮับอันน้องโอมมันน่ะ ก็ย่านว่า ห่างขี่มาเล่นห่างขี่มาหาเจ้าซื่อๆหั่นละ
เบิ่งว่า เอาหายมันอยู่
บ่แม่นเพิ่นน่ะบ่สิมาฮับน้องเขาเองอ่ะฮับน้องโอมเองอ่ะ ถึงเวลาซะก่อนเพิ่นก็จังสิมาฮับลูกเพิ่นเนาะลุงพลป้าแตนนั่นล่ะ
บ่แล้วเพิ่นนั่นว่าป้าแตนบอกมัน ถ้าบอกเพิ่นมันก็บ่ไหวอำเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นจะให้ไทยให้อยู่ว่าซั่น ป่านเป็นค่ะ
ถ่ายอีหยัง
มันจะผ่านหลายหั่นดอก
เออถ่ายอีหยัง
ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้
อ๋อ
ว่า
อ๋อเพิ่นถามหาข่อยบ่
เออเพิ่นบ่แล้วเด้น่ะถามบ่เห็นยายแหล่บ่
เออ
เห็นอยู่เพิ่นนั่งอยู่เฮือนแม่ยายแก้ว
อ๋อ
มาข้าวเดียวก็มา
อ๋อมาขอเงินน้ำเจ้า
เออ
20 บาท
เออไปกินเตี๋ยวค่ะ
โอ้ยเตี๋ยวทางใดน้อ20 บาทมีเนาะ
มันกับแม่มันให้ตัวนี่ยังหลายแท้
โอ้ย
เออ
เอาข่อยนั่งอยู่หั่นข่อยคือบ่เห็นแหม ปาด
เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์คันของเขาน่ะ
บ่ ข่อยคือบ่เห็นซะดอก
ไปหาไอ้อมเขาบ่ให้มันขี่ดอก
บ่แม่นดอกข่อยว่า
จักบ่แม่นบ่หยัง
เพราะว่า
ไปน้ำก้น
เพราะว่าอัน จังใดจังใดข่อยคิดว่าอาจจะเป็นแบบ ลุงพลป้าแตนเพิ่นละไปฮับน้องโอมก็ได้ เออก็ซั่นละให้อันอีหยังเกาะ อีบิ๊กเนาะอีบิ๊กไปฮับเนาะเออ บัดนี้อีบิ๊กผัดขับมอเตอร์ไซค์จังซี่เออ ข่อยว่าน้องโอมส่งสิอัน บ่ขี่น้ำดอกมอไซค์น่ะ
ขี่กับพ่อแม่เพิ่นตัว
ก็นั่นแล้ว
ทำเพิ่นไปเพิ่นเด้ จับไปเบิด
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลหน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ
อันนั้นก็มัน
ความสุขของยาพาเนาะค่ะเนาะ
พริกขาวนะพริกสดจังหน่อย จักถุงสองถุงนี่เขาเอาพวก กิน ลูกเงินก็มีเขากิน